เอาละกราบสวัสดีครับมาอยู่กับ Dark Sector Chapter ที่ 2 นะครับผม มาแล้วจาก chap ที่แล้วนะครับ เราก็โดนเล่นหนักเลยนะครับผม ตอนนี้ เราน่าจะต้องแบบว่า ประซอมประซอนะครับผม จะขอสำรวจก่อนได้ปะ คือตอนนี้เราเหลืออะไรบ้างในตัวเราเนี่ย และแขนแบบ เวอร์เวอร์อุ้ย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 วิ่งวิ่งวิ่ง Right in your hand อุ้ยเครื่องบินเครื่องบิน เฮ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา โอ้โห ไม่ให้พักไม่ให้ผ่อนเลย มันเจอเราว่าเครื่องบินอะ ไม่น่าเจอนะครับ ไม่ไปแล้วว่ะ ไปทางไหนประตูเนี่ย ขอเปิดนะครับเอาไปไม่ได้ ไปไม่ได้ครับ นี่อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยติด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  เอาแล้ว เอาเข้า cutscene เฉย
Marlowe.
มาโล
Marlowe 1.
มาโลได้ยินไหม
Oh, shit.
เวนเอ้ย
Go ahead. We have you on the emergency channel.
ว่าไง เราดึงนายเข้าช่องสัญญาณฉุกเฉินอ่ะ
I've been infected.
ฉันติดเชื้อน่ะ
The shot you gave me, it's not working!
ไอ้ที่นายฉีดมาให้ฉันอ่ะแม่งไร้ประโยชน์
Is Messner dead?
ใจเย็นๆแล้วแมสเซอร์ตายไหม
Maybe.
บางที ฉันอาจจะเป็นคนจุดระเบิดนะ
I detonated the charges. Are you listening to me?
เฮ้ยมึงฟังกูอยู่ ไหมเนี่ยไอ้ booster ที่มึงให้มามันไม่ได้ผลกูต้องการ
The booster didn't work. I need evac!
อพยพ
I'm putting the hazmat team together right now.
ฉันกำลังจัดทีมฮัสแมนอยู่ตอน เนี้ย
I want you to carry on.
ฉันอยากให้นายทำต่อไป ก่อน
Rendezvous with our sleeper agent, Yargo Menzik.
ไปพบกับ เจ้าหน้าที่ของเรา
He's got an observation post on top of the Lasrian Port Authority.
โยกาแม็กซิก เขาประจำจุดสังเกตการ อยู่ตรงท่าเรือ รัสเซียน่ะ
He'll have more boosters for the infection.
เขามี booster สำหรับการติดเชื้อ อยู่อ่ะใช้มันซะ
Use them. It'll hold it off until we can get you out of there.
แล้วรอจนกว่าเรา จะพาตัวนายออกมาได้
Just follow the coastline north.
แค่ไปตามแนวชายฝั่ง ทางเหนือน่ะ
I've lost all my gear.
แต่ฉันไม่มีอุปกรณ์แล้วนะ
Improvise. You were always good at that.
โดนสดเอาดิ นายทำมันมาได้ดีเสมอนี่ เฮ้ย เราไม่ใครมาเนี่ย อ้าว เอาเลยปะล่ะ ขโมยปืนมัน ขโมยปืนมันมาใช้ครับ เฮ้ยแต่มันใส่หน้ากากกันนะไอ้พวกนี้ แต่เราไม่ใส่แสดงว่าเรา นี่ไง ล็อกคอ เอาปืนมันมา อุ้ย อุ้ยโดน โอ้โห และแขนก็พิการอยู่ด้วยตอนนี้ <laughs> อย่า เจ้าหมูน้อย เจ้าหมูน้อยพิการ เฮ้ย โอ้ my gosh อุ้ยออกมาแล้ว กงจักร ไอ้เฝ้าฮิตนี่เจอเหรอ เจอเหรอ เจอฉันเหรอ เจอฉันเหรอ โดนกงจักรไปเด เฮ้ย อูแล้วอย่างเท่ เอาว่ามีกงจักรครับ อุ๊ย นี่ไงมาเด มา ปืน มันโยนไงวะ โยนกงจักรไม่เป็น โยนไง เมื่อกี้มันยังโยนได้อยู่เลย ขอปืนหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ กด C เพื่อโยนอ๋อโอเค กดเล็งก่อนนะครับแล้วก็กด C โยนแล้วก็ปืนก็สามารถใช้ยิงได้ แต่ตอนนี้ปืนไม่มีกระสุน อ๋อนี่กด C อ๋อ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  เดี๋ยวขอหาที่ cover ก่อน นี่ไง เรียบร้อยแตกหนึ่ง แตกอุ้ยติดกำแพง ไม่ตาย สองที่เหรอ อะไรวิบๆอยู่ข้างบนอ่ะ อ๋อกล่อง เฮ้ยนี่ไงโอ้โห ไม่ไปลูกกลับจะไปลูกสองนะครับผม ไปเด็ รู้แล้วว่ากดตีโยนอ่ะรู้แล้ว นี่ไงแขนขาดไปเด้แขนขาดไปเด้อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวมันต้องได้โดน เฮ้ยโอ้โหแล้วย้ายที่อย่างนี้แล้ว จ้านี่ไงแล้วถังมันระเบิดไปแล้ว โดนสองทีครับผม ตายไหมน่ะ เรียบร้อยหน้าแหก ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง เฮ้ยออกมาออกมา เฮ้ยปีนปีน ปีนเหรอแต่ขอกระแทกหน่อย อ้าวตายหาซะแล้ว ไหนใครจะหือกับพี่อีกน้อง เอาว่ะ เก็บปืนเก็บปืนก่อนเก็บปืน ได้ใช้ปืนแล้วครับผมmilitary weapon ล็อก ปืนมันเหมือนจะมีเซ็นเซอร์ ตรวจจับคนติดเชื้อนะครับแล้วก็ใช้ไม่ได้ เหมือน อ๋อมันจะพังเหรอถ้าคนติดเชื้อมาถืออะ แต่เราไม่มีปืนใช้ไง โอ๊ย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  โอเคโอเคกูยอมก็ได้โอ้โห โอ้เอ้ย คือเราติดเชื้อแล้วครับแล้วปืนมันมีเซ็นเซอร์อะ เดี๋ยว ขอระยะใกล้หน่อยดิ เอ้ยจะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมเหมือน เราหวดมันไม่โดนเลยเมื่อกี้ ฮะ ตายยังตายหรือยังนี่แน่นี่แน่ปืนพกมันยิงไม่ได้อะ เฮ้ยสนุก เอาว่ามีกงจักรแล้วครับขโมยมีอะไรไหมครับ นี่ เอาว่าใช้นี่ตีกล่องครับ และเก็บขึ้นมาอ้าวนี่ได้ปืนพกใช้แล้วครับกระสุนปืนกล25นะแล้วก็กระสุนปืนพกอีก15สบายสบาย เก็บก่อนนี่อะไรอ่ะตังเหรอ1,000นะหวานหมู ทางไหน ดูก่อนนะ ขอสำรวจทาง ทางไปครับ ติดตรงนี้ไม่ได้ อ๋อ นี่ไอ้กล่องที่เราเห็นข้างบน ขอบคุณครับ โอเค เฮ้ย ไอ้สองแถบกระสุนอะไรอะลูกซองเหรอ เอ้า มันไม่ใช่ทางไปเหรอเนี่ย แล้วทางไปทางไหนวะเนี่ย ทางไปทางไหนอะประตูนี้เหรอ อย่านะ มีกรงจักร ไม่ใช่ว่ะ ประตูนี้ปะ เอ้า แล้วใช่เฉย โหมันกระแทกเหมือนยังโหด สวัสดีครับ นี่ไงโอ้โห ปืนแรงกว่ากงจักรเยอะ นี่แน่ นี่อะไรยิงซ้ำ ยิงซ้ำเอ้ยได้อยู่สเต็ปนี้ ไม่ถึงเลยเด็ อุ้ยกงจักรมัน มีระยะของมันด้วยครับ ปืนพกก็ไม่ถึงว่ะ วิ่งไป cover ข้างหน้า โดน โดนอีก ไม่ตาย ซ้ำ ซ้ำ นี่ไงมาเลย มา หุยอะไรอ่ะ Target pick up กด C unlock เก็บของเหรอ อะไรวะ แปลว่าอะไรวะ <laughs> Target pick up
This change is inevitable.
นี่เหรอ อ๋อ กงจักรมัน เก็บของได้ครับ เนี่ยปืนมันมีเซ็นเซอร์จริงด้วย เฮ้ย อะไรแวบๆข้างบน ทำไมอ่ะ อะไรวะเนี่ย C4 นี่ต้องใช้อีกเหรอวะ ระเบิดไปแล้วนะ ต้องใช้ C4 อีกเหรอ อ๋อ กด Z เก็บได้ แล้วก็ อ๋อ เมื่อกี้ผมถือปืนแล้วก็จะลองกดเล็งแล้วเก็บมันทิ้งปืนครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นกงจักร โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ นี่โห นี่เข้าบท2แล้วปะ tutorial อยู่เนี่ย นี่ อ๋อ นี่ C4 ใช้ตรงนี้ ขอติดหน่อยครับ แล้วก็ถอยให้ไกล ให้ไว พอไหมตรงนี้พอไหม พอไหม พออยู่ ไปครับ สบายสบายปะวะ มีใครอยู่ปะ มีใครอยู่เปล่าโดนกงจักรนะ บอกให้ เฮ้ย โอ้โห ตกใจถุง อยู่อะไรตรงนี้วะเนี่ย เนี่ยมันถุงติดเชื้อเนี่ยเห็นปะ อยากกะอันแน่อะไรวะเนี่ย ปืนหรือเปล่า ไฟเลตหรือ สงครามเย็น สามารถอัปเกรดได้ที่ตลาดมืดอ๋อของแต่งเหรอ โอ้เก็บไว้เดี๋ยวก็เก็บไว้อัปเกรดนะครับ เฮ้ยเหมือนมันเล็งได้ปะ กี้เหมือนมันเล็งได้ปะ อ๋อไม่ใช่เมื่อกี้ผมกดตัว C มันก็เลยเปลี่ยน เจออะไรไหมหมดแล้วของไม่มีแล้วครับเฮ้ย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  เอา อะไรอ่ะ อ๋อตกเฉย What's that เหรอ What's that เกิดอะไรขึ้นไม่มีอุ๊ย stealth ก่อน แอบครับ เดี๋ยวพอมันเปิดมาแล้วเราจ้วงมันเลย เอาไหมมันจะเปิดไหม อุ้ยจะโอ้โห โอ้โหไม่มีทรงเลยเฮ้ยเดี๋ยว ไอ้หำ โอ้โหกระแทกมา หมดคาบพระเอกเลยเมื่อกี้ ว่าจะเท่สักหน่อยหน้าทิ่มเลยมาดิ ไหนมีใครไหมไม่มีฝั่งนี้ไม่มี ยืมปืนก่อน มันโดนปะวะก็โดนอยู่ มึง หน้าหงายเลย อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ โอ้โหมันถีบมาไม่มีทรงเลย ใครจะไปรู้ว่าประตูมันถีบออกมาได้ อุ้ย ไม่ตก ห้องนี้มีอะไรไหมครับ โอ้มีศพ เฮ้ยของขอเลยครับโอ้ย 3,000 แน่ หวานหมูหวานเจี๊ยบมีอะไรเก็บไหมเก็บได้ปะเก็บระยะไกล ซองครับ ชักกระสุนเอาอีกแล้วเหรอเครื่องบินอีกแล้วเหรอ ไม่พออีกเหรอเนี่ย มาดิ 4,000 4,000 แล้วนะ กระแทกหน่อย มา ไหนใครจะหือจะอือ ต้องเจอกับฮออีกแล้วเหรอเนี่ย เอ้าแล้วพังเฉย เอามันไม่ให้ไปแล้วเหรอ ขอของหน่อย กระสุนปืนพกครับ58 นัดเฮ้ย โอ้ย แอบก่อน เอ้ย เฟาทีมเหรอ เฟาทีมเหรอนี่ไงโดนก่อน เฟาทีมเหรอไหนไหนไหนใครจะหือ โดนหมด อย่า มาดิ อย่า มันเยอะจัด ยิงยิงไอ้ไง headshot ไหนไหน โดนโอ้โหมันเยอะเยอะซะด้วย เยอะซะด้วยมา ไหนsomeone help me เหรอนี่ไงโดนเนี่ยใครจะช่วยเองได้นี่มัน10 รุม 1มันจะ someone help me เฮ้ยเสียงอะไรวะ แล้วมันโยนระเบิด ถอยถอย What the hell is that What the hell is that วะน่ะ กูตัวเบลอเลย กดแบบ control dodge dodge โอ้โหทำเป็นแล้วไม่ต้องสอนทำเป็นแล้ว dodge อ่ะ เอามัน เอามันตัดมัน โอ้โหปืนพกจะไปสู้อะไรมันได้ไหมน่ะ เอาเด็เอาเด็มามามา มันจะไม่เข้ามาใช่ไหม ไม่เหลือหรือว่าเราแอบวะมันจะไม่ได้เห็นเรา นี่เปียงเปียง เปียงกับเปียงนี่ไงโดน ตายห่าหมดแล้วมั้งน่ะ แอบแอบแอบเราแอบก่อนเดี๋ยวมันรู้ นี่แหละโยนไปเป็นระยะระยะ หรือว่าเราต้องฆ่ามันวะบอส โอ้โหมาถึงก็เจอบอสตึงเลย แอบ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  แอบแอบเฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามา เฮ้ยจริงไหมเนี่ยเฮ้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 ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง มาไหนอะ ไม่มีเลยเหรอ นี่ไง ขอหน่อยครับขอหน่อยไหนไหนมันอยู่ไหน ซัดซัดซัดยับ ลอยหน่อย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  ลอยหน่อย โอ้โหหมดแล้วด้วยอ้อย เฮ้ยถามจริงต้องเจอกับมันจริงไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว มาแล้ว จุกจุก เฮ้ยเดี๋ยว สู้ไงอะ สู้ไงก่อนตัวเนี้ย ถอยถอยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออยู่ด้วยขออยู่ด้วยขออยู่ด้วย เดี๋ยวปืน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 ก่อนปืนโอ้โหแล้วไม่มีปืนเลยปืน เดี๋ยวขอปืนหน่อยเว้ยขอปืนหน่อยเว้ยขอปืนหน่อย ปืน เฮ้ยอะไรอ่ะ มันหมุนทำไม เฮ้ยขอปืนหน่อย เอ้า บอสบักบอสบัก บอสบัก เอ้า เอาแล้ว warp ไปนู่นเฉย What อยู่ๆมันก็หมุนเป็นวงกลมแล้วก็โดดขึ้นไปตรงนู้นเฉย เอ้า ทิ้งไว้กับความเงียบแล้วก็ยืนงงเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ ชนะแล้วเหรอ หรือว่ามันแค่มาทักทายเหรอวะ โอ้โหกระสุนหมด <laughs> ใช้จนหมดแม็กเลย ทางไหนอะ ทางนี้แน่เลยชัดแล้ว ไม่มีอะไรชัดกว่าไอ้แดงๆนี่ละ ขอไปหน่อยครับ โอเค มาเก็บของเก็บของ กงจักรมันดีว่ะ ค่อนข้างดีเลยนะครับ มีอะไรเก็บไหม โหจนเลยอะแม่งเจอตัวเดียว แล้วใครจะไปรู้ว่าไม่ให้ฆ่าให้ยืนแบบว่าหนีมันเฉยๆ หมดเลย ใช้กระสุนหมดเลยครับ มีใครอยู่หรือเปล่า ไม่มีใช่ไหม เนี่ยดีไม่ต้องใช้กระสุน ไปลงข้างล่างครับ save ครับ save ขอกระสุนหน่อยครับ อ้าวบทที่3แล้ว เคมของครับ เอ้าแสดงว่า มันก็จบตั้งแต่ตรงนี้แล้วเด็ ใช่ไหม โอเคครับเข้าบทที่3เลยนะครับแสดงว่าเราจบบทที่2แล้วอุ้ยทำไมมันไวจัง โอ้คลิปประมาณกี่นาทีวะเนี่ยแต่ว่า เราเล่นตาม chapter อยู่แล้วนะครับก็เจอใหม่ part หน้านะครับตอนนี้และ bye นะครับผม